เดือนหน้าเนี่ยเขาจะมาหานะคะเขาจะมาหา แล้ว เขาจะมาอยู่ด้วยสอง สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะแปลกๆเนาะวันนี้เราเจอกัน คือว่าจะอัดคลิปในบ้านแต่ไม่มีเวลาเหมือนเดิม ไม่รู้เวลามันหายไปไหนหมด นะคะ สามีไปเอารถ จอดไว้ข้างหลังอยู่ กำลังจะไปทำงาน เดี๋ยวเราไปคุยกันในรถเหมือนเดิมเนาะ นะคะ ดูสวนป้าแก้วไปก่อนนะ ชอบชอบหน้าเนี้ยฤดูเนี้ย อันนั้นก็กุหลาบพันปีนะคะ ต้นต้นสีเนี้ย สีม่วงเนี่ย แต่เป็นต้นเล็กต้นนี้ปลูกสามปีได้แค่เนี้ยนะคะ <laughs> สามปี นะ ส่วนของเพื่อนบ้านเห็นไหมคะ สีขาว เนี่ย ตรงตรงเนี้ย สี สีขาวเนี่ย อันนั้นก็กุหลาบพันปีเหมือนกันนะคะ อันนี้กุหลาบป้าแก้วก็ออกละ อันนี้กุหลาบหอมมากนะคะ กุหลาบ อันนี้เป็นกุหลาบสีขาว อันนี้เป็นสีชมพูยังไม่ออก นะคะ ไปคุยกันในรถเนาะ
Come on.
จะอุโมแม่อุ้ยไม่เค
Uh,
แค่นะ Thank you ขอบคุณค่ะ อ๋อ อ๋อคุกคักคุกคักคุกคัก โอ้ เอาละค่ะ
What were you saying about clip video?
อ๋อ um, yesterday I'm back to looking for my clip video what you did you did like this you know <laughs> Yes, crazy man. เอาละค่ะ เรามาคุยกันเรื่องนี้ต่อนะคะ คือ มีสาวท่านหนึ่ง คุยกับ หนุ่มต่างชาติมา ได้เกือบสองปีแล้วนะคะ แล้วทีนี้ ก็คุยกันทุกวันวิดีโอคอลคุยกันทุกวันนะคะ ก็สนิทสนมในการคุยกันมาระดับหนึ่ง แต่ว่า ยังไม่เคยเจอตัวเป็นๆ แล้วทีนี้ เดือนเดือนหน้าเนี่ยเขาจะมาหานะคะ เขาจะมาหา แล้ว เขาจะมาอยู่ด้วยสองอาทิตย์นะ พอมี plan ว่าเดือนหน้าก็จะมาหาเนี่ย แล้วอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเกิดเหตุนะคะ คือเกิดการทะเลาะกันก็ไม่รู้นะคะว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร เพราะว่าคุย <laughs> คุยกันทางออนไลน์ อาจจะสื่อสารกันผิดหรืออะไรอย่างไรก็ได้นะคะ แล้วเธอบอกว่า เขาจะมีผู้หญิงเยอะแยะเลยนะคะ ในใน Facebook ของเขา เฟซส่วนตัวของเขาเขาจะ add เอาผู้หญิงไทยเยอะแยะเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาคุยกับเธอคนเดียวหรือว่าคุยกับผู้หญิงอื่นด้วย ก็เลยอันนี้ป้าแก้วเดานะคะ ว่าอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการทะเลาะกันนะคะ แต่เธอบอกว่าเธอ plan ทุกอย่างเขากับเธอ plan ทุกอย่างว่าจะไปเที่ยวที่ไหนจะไปไหนจะมาเจอเอ่อพ่อแม่พี่น้องเธออย่างนั้นอย่างนี้นะคะ plan ไว้ทุกอย่างในเดือนหน้าแต่มาทะเลาะกันเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเขาจะมาเมืองไทยตามกำหนดเดิม เพราะว่าเขาจองตั๋วเครื่องบินแล้วแต่เขาจะไม่มาหาเธอนะคะ แล้วเขาขอจบความสัมพันธ์กับเธอ เธอก็เลยไม่ยอมนะคะ เธอก็เที่ยวไล่เที่ยวคือส่งข้อความไปหาส่งเอ่อไปขอโทษนู่นนี่นั่นนะคะ เขาเปิดอ่านแต่เขาก็ไม่ตอบนะคะ เขาเปิดอ่านแต่เขาไม่ตอบเลย เธอเลยมาถามว่า แล้วแบบนี้หมายถึงว่าเขาเทเราใช่ไหม หรือว่าเขาแค่จะดัดนิสัยเรา แต่ตลอดระยะเวลาเอ่อเกือบสองปีที่คุยกันเนี่ย เขาก็มีส่งเงินให้ใช้บ้างนะคะอ่าทีละหมื่นสองหมื่นแบบเนี้ย แล้วก็เวลาวันเกิดเขาก็จะส่งของขวัญมาให้ ส่งเงินมาให้ หรือถ้าไม่ส่งของขวัญก็จะส่งเงินมาให้เพื่อที่จะไปไปซื้อของเอง แล้วก็ตามเทศกาลต่างๆ อย่างเงี้ยเขาก็จะส่งเงินให้ตลอดนะคะ ถือว่าเขาเปย์นะคะ เป็นสายเปย์เลยทีเดียวล่ะ แต่พอมาจบสัมพันธ์ความสัมพันธ์แบบนี้ดื้อๆ เธอก็เลยงงว่า <coughs> เกิดอะไรขึ้น แค่ทะเลาะกันเรื่องนิดเดียวเอง แต่เธอก็ไม่ได้บอกป้าแก้วนะคะ ว่าเรื่องนิดเดียวคือเรื่องอะไร น้องก็เลยบอกว่าถ้างั้นป้าแก้วก็ออกคลิปเอ่อถามให้หนูหน่อยได้ไหมว่าแบบเนี้ยหนูมีสิทธิ์จะ return กับเขาไหม เขาจะกลับมาหาหนูไหม หรือว่าหนูจะเงียบหรือว่าส่งข้อความไปหาเขาต่อ ขอร้องเขาต่อนะคะ อันนี้ความคิดของป้าแก้วนะ เอาความคิดของป้าแก้วก็คือ shut up เอ่อแย่งซีนตลอด คือความคิดของป้าแก้วนะคะ ก็คือแบบนี้ move on ได้แล้วนะคะ คือแสดงว่าหนึ่งเขาไม่ได้มีเราคนเดียว ไอ้การที่ฝรั่งเปย์เราไม่ได้หมายความว่าเขาจะจริงจังกับเราในอนาคตนะคะ เราคือแค่หนึ่งตัวเลือกของเขานะคะ แล้วที่บอกว่าจะมาเมืองไทยสองอาทิตย์ มาอยู่กับเราสองอาทิตย์ เขาก็ไม่ได้บอกนี่ค่ะ ว่าเขาจะมากี่วันนะคะ ดังนั้นแล้ว เขาอาจจะนัดไว้หลาย ๆ คนเพื่อที่จะไปหาคนนั้นคนนี้ เขามีตัวเลือก เขาจะเลือกคนที่ถูกใจที่สุดดีที่สุดเข้ากันได้ที่สุดนะคะ แล้วเขาก็อาจจะเปย์แบบนี้กับผู้หญิงคนอื่นก็ได้ ใครจะไปรู้ในเมื่อเขาเปย์กับเรา แล้วเขายอมตัดความสำคัญความสัมพันธ์กับเราแบบตัดฉับเลยนะคะ ดังนั้นแล้วแสดงว่าเขาไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์กับเรา อย่าถ้าภาษาอีสานบ้านป้าแก้วก็ก็บอกว่า อย่าไปหำฮีหำฮ้อน ก็คือไม่ต้องไปอะไรอาวรณ์อะไรให้มากๆ ไม่ให้มากเลยนะคะ เลิกก็คือเลิกนะคะ ถอยออกมา move on ให้ไวที่สุด เข้าใจว่าอันนี้น้องยังช็อกอยู่นะคะ น้องยังช็อกอยู่แล้วก็ ยังยังงงๆนะ งงๆกับชีวิตว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับกูวะทำไมกูโดนเทวะ คือคนที่คุยกันยังไม่ได้เจอตัวกัน ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะน้องป้าแก้วจะบอกให้อย่างหนึ่งเรายังไม่เป็นอะไรกัน เป็นแค่คนคุยกัน แค่นั้นนะคะ ดังนั้นแล้วอย่าเพิ่งไปร้อยเปอร์เซ็นต์กับเขา คือคือป้าแก้วเข้าใจอารมณ์ของสาวไทย คือถ้าคุยกับคนคนหนึ่งแล้วเป็นเวลานานๆเราคุยกับเขาคนเดียว เราจะมีเขาแค่คนเดียว เขาคือโลกทั้งใบของเรานะคะ อันนี้ป้าแก้วเข้าใจ แต่ว่าในเมื่อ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 โลกใบนี้มันพังลง เราก็ต้องหาโลกใบใหม่นะคะ ลุกขึ้นมาแต่งตัวให้สวยนะคะทำตัวเองให้ให้สวยให้ดีที่สุดอะไรก็ได้ที่ทำให้เราสบายใจนะคะ ไม่ต้องประชดทำให้เราภาคภูมิใจในตัวเอง ไม่ต้องไปคว้าใครก็ได้ เพื่อจะมาประชดชีวิตไม่ต้องนะคะ ถ้าน้องตั้งใจที่จะเดินสายฝอจริง ๆ <coughs> เข้าเว็บหาคู่ใหม่ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ โอเค มันอาจจะเสียเวลาไปตั้งสองปีแต่ไม่เป็นไรนะคะ น้องอายุยังน้อย ดังนั้นแล้วการที่เรากลับตัวได้ไวแบบนี้มันก็โอเคนะ ถือว่าว่าน้องโชคดี เพราะว่ายังไม่มีอะไรลึกซึ้งกัน ยังไม่ถึงขั้นแต่งงานหรือมีลูกกัน แล้วถึงไปเลิกกันตอนนั้น มันก็อาจจะแย่กว่านี้นะคะ คือตอนนี้ก็โอเค น้องเดินหน้าต่อเลย สวยๆ ชิลๆนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ เราต้องขอบคุณเขานะคะสำหรับเงินเป็นเงิน ถือซะว่าเงินที่เขาส่งเป็นค่าจ้างคุยเล่นกับเขา นะคะเวลาสองปีที่เราเสียเวลาไป แล้วเราเริ่มต้นหาใหม่นะคะจำไว้นะคะ ผู้ชายสายเปย์ไม่ไม่ใช่ว่าเขาจะจริงจังกับเราตลอดไปนะคะเขาเปย์เราได้เขาก็ต้องเปย์คนอื่นได้เหมือนกันนะเอาละค่ะ วันนี้สำหรับคลิปนี้ป้าแก้วคิดว่าก็คงจะให้อะไรประสบการณ์หรือข้อคิดแง่คิดอะไรกับสาวๆ หลายๆ คนที่ตอนนี้มุ่งมั่นตั้งใจที่จะมามีแฟนฝรั่งนะคะอ๋อแล้วอีกอันหนึ่งที่ที่ป้าแก้วป้าแก้วมักจะเจอคำถามนี้บ่อยๆว่า ถ้าสมมุติว่าเรามีแฟนฝรั่งแล้ว หรือว่ามีสามีฝรั่งแล้วบังเอิญว่าเลิกกันไป เราจะกลับไปหาหรือคุยกับผู้ชายไทยไหม หรือจะเอาผู้ชายไทยมาเป็นผัวไหม อันนี้มันก็แล้วแต่คนนะคะ แล้วแต่คนแต่เสียงส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเพื่อนป้าแก้วรอบข้างป้าแก้วหรืออะไรที่มีเคยมีสามีต่างชาติ หรือมีสามีต่างชาตินะคะ ถึงเขาจะหย่าแล้วเขาก็จะมุ่งมั่นเดินทางสายนี้นะคะเขาก็จะหาแฟนต่างชาติ ถ้าคนที่อยู่ต่างประเทศ พอเลิกกับสามีต่างชาติเขาก็จะหาคนอื่นใหม่นะคะ จะไม่กลับไปหาผู้ชายไทย <coughs> ถามว่าผู้ชายไทยดีไหม คือผู้ชายไทยมันก็ไม่ได้เลวหมด อย่างฝรั่งมันก็ไม่ได้ดีหมด แต่ แต่อย่างอย่างที่เรารู้ๆเราเราเราไม่ ไม่อะไรล่ะเขาเรียกเราไม่ไม่ค่อย happy กับในแง่คิดความคิดและตรรกะ และความเห็นแก่ตัวของผู้ชายไทยที่จะโยนภาระทั้งหมดให้ผู้หญิงนะคะ ตัวเองออกไปทำงาน แล้วกลับมาบ้านมานั่งเป็นผู้ชาย แล้วเมียถึงแม้จะทำงานนอกบ้าน ก็ต้องกลับมารับใช้สามีและลูกเหมือนเดิมนะคะ คือป้าแก้วไม่ไม่ชอบตรรกะอันนี้ ถ้าถามตัวป้าแก้วว่าจะกลับไปไหม เอาผู้ชายไทยมาเป็นผัวอีกไหม ก็คงไม่นะคะ ถ้าสมมุติว่ามีเหตุวันหนึ่งเราได้อยู่คนเดียว ถามว่าเราจะมีคนไทยไหม ก็บอกไม่มี ไม่มีแน่นอน ถามว่าจะหาผัวใหม่ไหม อันนี้ต้องดูก่อนนะคะ ดูจากสถานการณ์ก่อน เพราะว่า มันก็ตอบไม่ได้ ถ้าวันนี้ป้าแก้วบอกว่า เฮ้ย ไม่เอาแล้วผัวฉันไม่เอาแล้วฉันแก่แล้ว เกิด ไปเจอใครปุ๊บปั๊บรับโชคอย่างเงี้ย แล้วได้ผัวใหม่ขึ้นมา ก็จะหา นั่นไง นั่นไงตอแหลอะไรแบบเนี้ยนะคะ เอาละค่ะ จะถึงที่ทำงานแล้วก่อนที่สามีจะแงกแงก <laughs> สามีป้าแก้วจะแงบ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 อีกนะคะยังไงป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้ถึงที่ทำงานแล้วค่ะนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ตัดผมใหม่ค่ะ ตัดผมสั้น สั้นออกเยอะเลยนะคะ ไม่รู้เท่ากันหรือเปล่าตัดเอง เอาละค่ะ วันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เฮ้ย
สวัสดีครับ
โอ๊ยปวดหัว
โอ้ย
ไปแล้ว